สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องใช้ในบ้านนะครับเพื่อช่วยนะครับอำนวยความสะดวกในการหยิบจับสิ่งของในที่สูงนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับนั่นก็คือ บันไดนะครับยี่ห้อ hailo นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากเยอรมนีนะครับมีหลากหลายวัสดุให้ลูกค้าได้เลือกนะครับแล้วก็มีหลากหลายขนาดให้ลูกค้าได้เลือกด้วยเราจะเริ่มที่2ขั้นนะครับไปจนถึง8ขั้นสูงสุดครับผมวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับขนาด3ขั้นนะครับเป็นขนาดกระทัดรัดเลยสามารถใช้ทั้งในบ้านนอกบ้านได้นะครับตัววัสดุนะครับทำจากอลูมิเนียมนะครับเกรดดีแข็งแรงนะครับ ด้านบันไดมีปุ่มกันลื่นนะครับลูกค้าสามารถก้าวขึ้นอย่างมั่นใจได้เลยปลอดภัยแน่นอนนะครับรองรับน้ำหนักสูงสุดได้150กิโลกรัมนะครับปลอดภัยอีกเช่นกันนะครับ ตัวบันไดสามารถพับเก็บได้นะครับ โดยมีขนาดเก็บแล้วเนี่ยประมาณ4เซนติเมตรแค่นั้นเองประหยัดพื้นที่ในการเก็บได้นะครับเก็บตามซอกตู้ ได้เลยนะครับ ครับผมสินค้าที่จะแนะนำต่อไปนะครับคือขนาด5ขั้นนะครับตัวนี้ วัสดุจะทำจากอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบาครับน้ำหนักเบามากอย่างนี้นะฮะคุณผู้หญิงสามารถยกเองได้ทำเองได้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวกางให้ดูกางง่ายนะครับตัวนี้ ด้านบนนะครับจะมีที่สำหรับเก็บอุปกรณ์หัวน็อตต่างๆเป็นหลอดไฟหรืออุปกรณ์ต่างๆได้เลยนะครับเดี๋ยวลองขึ้นให้ดูอย่างที่บอกนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดที่150กิโลนะครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยได้เลยครับ ด้านล่างนะฮะจะมีตัวเป็น safety เป็นลวดสลิงนะครับป้องกันการกระดกของตัวบันไดด้วยนะครับ สลิงตรงนี้นะครับจะเพิ่มความแข็งแรงของตัวบันไดนะครับในกรณีที่ มันจะกางออกไปนะครับตัวนี้จะดึงไว้จะให้ความปลอดภัยมากขึ้นสำหรับลูกค้าครับ